สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
โอเคอ่ะแต่พี่แบบอยู่สัมภาษณ์กันแป๊บนึงเนาะ
ได้เลยครับ
อ่ะพี่บา สัมภาษณ์สั้นๆว้าว
ว้าว
เออให้ อยู่ตรงกลาง
ได้เลยครับ
อ๋ออ๋อ
ได้เลยครับ
โอเค
ไม่อยากได้น้องอยู่ตรงกลางเหรอครับ
ได้
ไม่เป็นไรได้หมด
ได้เลยได้เลยครับ
โอเค
ครับครับ
ไปเลยแม่
เป็นไงบ้างน้องโฟร์ท
ครับ ดีใจมากครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยครับพี่
โอ้ย
โอ้ขอบคุณมากครับ
ที่จริงเนี่ยผมเคยคุยกับพี่โยแล้ว บอกว่าพี่โยทำไมไม่เป็นพรีเซนเตอร์เอง เพราะว่าพี่อะหล่อขนาดนี้
คือ ออร่ามันระดับมันวัดกันไม่ได้เนาะคือของน้องเนี่ยประมาณนั้นเลยฮะ
ไม่ ไม่ไม่ ไม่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 
คือที่เราใช้น้องโฟร์ทอะครับเรารู้สึกว่าน้องโฟร์ทเป็นคนที่น่ารักมากแล้วเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเหมาะสำหรับสินค้าตัวกันแดดของโยเนี่ยครับตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีความ tone up มันมีความแบบเหมือนกับพิเศษแล้วก็มีความหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กันแดดได้จริงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กันแดดของเราเนี่ยฮะเราแบบเหมือนกับว่าเราตั้งใจพัฒนามาเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับเราใช้เวลาประมาณ2ปีในการพัฒนามาเนี่ยฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าตั้งใจกับงานนี้มากๆแล้วก็จริงๆงานวันเนี้ยฮะดีใจมากที่น้องๆแฟนๆเนี่ยมีความสุข
อ่า มาเยอะมาก
ใช่แล้วก็มีความสุขด้วย
แล้วมาเยอะมาก
จริงๆมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆมันเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งเราวางการเติบโตครั้งนี้ไว้ยังไงบ้าง
จริงๆเหมือนกับเมอร์ซี่เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ๆอ่าปีนี้ก็ปีที่10เนาะของแบรนด์เราใช่ครับแล้วก็ขยายช่องทางการขายแบบเยอะมากโดยเฉพาะแบบพวกร้านสะดวกซื้อยิ่งทำให้แบบว่าซื้อง่ายมากๆพอพูดถึงเมอร์ซี่ปุ๊บก็คือ
ใช่ครับ อืม ใช่ฮะ
หาได้เลยว่าจะไปซื้อที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยครับอ่าฮะ
อืม
ดูมันมีความสนุกสนานแล้วก็กระจายออกไปหลายๆประเทศ ไหม
หลายประเทศเลยเหรอครับ
หลายๆประเทศไหมที่วางไว้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังอยู่ในไทยอยู่นะครับแต่ก็คือถ้าประเทศไหนใครที่อยากจะร่วมงานกับเมอร์ซี่ก็เราก็ไม่ปิดกั้นนะครับเราก็เปิดรับครับ
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้จริงๆเหมือนคล้ายๆกับว่าเหมือนต่างประเทศนะครับเวลาเหมือนเราเริ่มมาถูกเป็นเหมือนแบบหนึ่งในสินค้าที่ถูกพูดถึงว่าอ่ะ10อย่าง5อย่างเวลาเข้าเซร้านสะดวกซื้อ
อืม อ่า
ในประเทศไทยอยากได้อะไรจริงๆเราเริ่มติดอยู่ใน top list ของเขาอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราแบบเอ้ยดีได้รับ
ครับ
feedback จากต่างประเทศเวลาเขามาไทยเนี่ยเขาก็หยิบเรากลับประเทศไปเยอะเลย
เพราะว่าหน้าน้องโฟร์ทครับ
นี่อ่ะต้องถาม
ไม่ใช่ครับเพราะว่าสินค้ามันดีครับ
เหตุผลการเลือกน้องโฟร์ทเลยฮะพี่โย
เหตุผลการเลือกน้องโฟร์ท
จริงก็หลักๆก็หล่อเนาะ
หล่อ หล่อน่ารัก
หนึ่งละอ่า
แล้วก็เป็นคนคือน้องเป็นคนเวลาทำงานด้วยฮะคือจริงๆ เป็นคนที่เวลาทำงานด้วยเหมือนกับที่เราเห็นในสื่อเลยเป็นคนน่ารักแล้วเป็นคนกันเองมาก
อ่า
คือ มีกระซิบกระซิบ <laughs> เป็นคนน่ารักเป็นคนกันเองฮะแล้วก็เป็นคนแบบง่ายๆแล้วก็เป็นขยันทำงานแล้วเป็นคนมีเสน่ห์มากครับ
เออ อ่า อืม เออ
energy แบบเยอะอะเยอะมากๆตอนเราทำงานนี่คือจริงตอนเราถ่ายกันแบบ12ชั่วโมงเนาะชั่วโมงที่11เนี่ยน้องก็ยังแบบสดใสอยู่แบบ
อืม
อืม
ใช่
เต็มที่มากแล้วก็แบบเอ้ยประทับใจมากเลยครับ
มาถามพี่โฟร์บ้างลูกในการร่วมงานในครั้งนี้มันตื่นเต้นอะไรยังไงขนาดไหนครับ
ครับก็ดีใจมากครับที่พี่สองคนเลือกผม
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับน้อง
ก็ ก็เดี๋ยวจะพยายามช่วยสุดตัวเลยครับผมจะช่วยแบบว่าโปรโมทครีมกันแดดเมอร์ซี่นะครับ
อืม
ครับ
ขอบคุณครับ
เออดูแบบพี่โฟร์ยังเขินๆเนาะมาร่วมงานพี่โยเออ
ปกติน้องเขินคนอื่นไหมฮะ
<laughs>
ตื่นเต้นเลยนะ
ยังไงมันมีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นไง
ครับก็ตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาร่วมงานกับเมอร์ซี่ครับซึ่งเป็นแบรนด์แบบว่าชั้นนำเลย
อืม
ครับ
ก็ดีใจ
ครับ
การทำงานเบื้องหลังเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ดีใจก็คือพี่โยลงมาคุมงานเองเลย
เออ
เวลาแบบว่ามาดูเขาเรียกว่าอะไรนะ TVC อะไรเงี้ยเขาก็แบบว่ามากำกับเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดี
ใช่ฮะ ครับ ก็คือพวกเราอะฮะโยกับนู่เนี่ยเวลาออกกองภาพนิ่งออกกอง TVC อะไรอย่างเงี้ยก็เราจะเป็นคนคิดคอนเซปต์แล้วเราจะเป็นคนคิดเนื้อเรื่องคิดอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็จะลงมือทำเองซะเยอะ
อ่า
เพราะว่าอย่างโยก็ทำงานในวงการมาก่อนนู่เขาก็เป็นเบื้องหลังอะไรอย่างนี้มาก่อนตลอดนะฮะเราก็จะรู้ว่างานมันต้องทำยังไง
ครับ
การที่เรามาช่วยคุมน้องอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นได้ผลงานที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะพยายามทำเองไม่อยากจะปล่อยด้วยครับ
ครับแต่น้องทำงานง่ายครับอันนี้ยืนยันว่าแบบประทับใจเลยแล้วจริงๆน้องเหมือนเป็น
อืม
แบบยังเป็นใหม่เนาะในวงการแต่พอวันที่เราทำงานในแง่ของแบบพรีเซนเตอร์งานถ่ายเนี่ยดูแบบโปรมาก
เก่งเก่งมาก
เก่งแบบเราจะมีคำว่าแบบเก่งมากเร็วมากต่างๆในกองอยู่ตลอดเวลาเลยครับนะฮะ
คือจะมีการกรี๊ดกันนึกออกไหมครับเวลาที่แบบว่าอุ้ยรูปดีมากอ้า
ครับ
เออ
อย่างเงี้ยฮะ
ทั้งกองตลอดเวลา
energy แล้วน้องก็จะหลุดขำออกมาเลยฮะ
ใช่ครับผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ
อย่างวันนี้เองกระแสตอบรับก็ทำให้เราชื่นใจว่าแฟนๆมาเยอะด้วยเนาะพี่โยเนาะ
ไม่เขิน
อืมใช่ครับ
จริงๆก็แบบพอน้องเลยแหละเนาะ
แฟนๆมาเยอะ
โอเค ให้น้องใช่เดี๋ยวสัมภาษณ์น้อง
ให้ ใครเป็นคนฝากดีฮะให้คุณฝากกันเลย
อ่ะ ครับก็ ยังไงฝากน้องโฟร์ทด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
<laughs> ฝากน้องโฟร์ทแล้วก็ฝากแบรนด์เมอร์ซี่ด้วยนะครับเราก็มีตอนนี้มีกันแดดนะครับทาหน้าแล้วก็ทาตัวด้วยนะครับครับผมก็ยังไงทุกฤดูในประเทศไทยใช้กันแดดได้ตลอดนะไม่ใช่แค่หน้าร้อนใช้แต่ตอนนี้หน้าร้อนแล้วนะ
ใช่ครับ ใช้ กันแดดนี่จำเป็นเลยจริงๆประเทศไทยเป็นกันแดดเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากนะครับ
ใช่ ใช่ผมขอพูดนิดนึงก็คือว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยกันแดดถ้าเราไม่เจอแดดเราก็ไม่ต้องใช้จริงๆแล้วเนี่ยฮะ แดดเนี่ยมันทำปัญหาให้กับผิวเราได้เยอะมากเลยนะการจริงๆการที่เราใช้พวกครีมต่างๆ ที่บำรุงผิวเนี่ยอันนั้นคือแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่กันแดดเนี่ยคือเป็นการจบปัญหาที่ต้นเหตุ คือถ้าเราป้องกันแดดเนี่ยมันจะไม่ทำให้หน้าของเรามีริ้วรอย ไม่ทำให้หน้าของเราหมองคล้ำไม่ทำให้เป็นจุดด่างดำต่างๆ ไม่ทำให้เป็นฝ้า ก็คือพวกครีมต่างๆเนี่ยฮะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่กันแดดแก้ที่ต้นเหตุเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ใช้กันแดดกันทุกคนครับ
อืม ครับโอเค ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ่ะ insert ก่อน
ฝากข่าวด้วย
ได้เลยได้เลย
อ๋อ insert